สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็1เดือนนะหลังจากที่เสริมหน้าอกเป็น Perle นะครับรุ่น Moderate ก็จะทำให้ได้ความนิ่มแล้วก็ทำธรรมชาติเนาะเทคนิคที่แบบ วางซิลิโคนจากการส่องกล้องเนี่ยมันจะทำให้แบบ พอดีตัวแล้วก็หายไวนะครับอ่ะถามความรู้สึกเลย1เดือนนนเป็นยังไงแล้ว
คุณหมอว่า1 เดือนเนี่ยแบบฟื้นตัวเร็วไหมคะ
เร็วเร็วมากจริงๆแล้ว1สัปดาห์หลายๆคนก็ทำงานได้แล้วปกติเราทำงานเป็นนางแบบเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆเมื่อวานครบ1 เดือนพอดีหนูก็ไปเดินแบบมาหนูก็รู้สึกเอ๊ะหรือว่า1 เดือนมันไปเดินได้หรือยังนะแต่หนูรู้สึกว่า ก็รู้สึกฟื้นตัวเร็วมากหนูก็เลยมาถามว่า1 เดือนนี่คือเร็วไหมคะ
1เดือนปกติได้
อืม
อืม
2สัปดาห์บางทีก็แต่งตัวสวยๆได้แล้วจริงๆแล้ว 2สัปดาห์เขาไลฟ์อะไร
เออจริงๆสองสัปดาห์
TikTok อะไรอย่างงี้ได้แล้ว
เออใช่หนูก็ถ่ายงานรีวิวแล้ว
ซึ่งก็จะประมาณนี้แหละไม่มีเขียวไม่มีช้ำที่นี่แบบทำแล้วไม่ได้แบบเขียวช้ำก็ฉะนั้นมันจะหายไว เดี๋ยวนี้
อืม
เทรนด์ของการเสริมหน้าอกมันจะเป็นแบบเขาเรียก minimal invasive ก็คือ หายไวเจ็บน้อยส่องกล้องเนี่ยมันจะหายไวเจ็บน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ทำที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับตอนนั้นทำโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็ไซส์เนี่ยเราก็เลือกไซส์ไม่ใหญ่ด้วยเนาะเป็น280กับ
สามร้อย
300นะครับ เป็นยังไงทำไมถึงเลือกไซส์ที่แบบขอแค่ครับ B
คือหนูรู้สึกว่าหนูเป็นนางแบบด้วยหนูอยากได้ไซส์ที่ได้หลายลุคคือไม่ต้องเซ็กซี่มากคือเซ็กซี่บ้างก็ได้หรือว่าแบบเท่ๆบ้างก็ได้คือแบบสามารถทำได้หลายลุคเลยแล้วหนูว่า300ซีซีเนี่ยกำลังพอดีตัวหนูว่าสาวทรานส์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ทำไซส์ใหญ่กันแล้วนะคะ
อืม คือไม่ได้ทำเราทานไม่จำเป็นว่าเขาต้องแบบเซ็กซี่ตลอดใส่ 400ไม่ใช่เดี๋ยวนี้200
แบบ ใช่ ใช่
200กว่าๆ 280อย่างเราเนี่ยก็มีเยอะเนาะ
ใช่ เพื่อนหนูทำ250ก็มีค่ะเป็นทรานส์
อ่าคือเดิมต้องบอกไว้ก่อนนะเดิมไม่มีเนื้อเลยคือถึงแม้ว่าจะ take ฮอร์โมนนะแต่ก็มันไม่ค่อยขึ้นนะเนาะ
เนื้อน้อยมาก อืม
ไม่มีเลยไม่มีเนินใช่ไหมมันแบนไปเลย
หนูจำได้ตอนนั้นมา consult คุณหมอคุณหมอบอก เนื้อคือแบบปกติเขามี30กันหนูมีแค่แบบ10แบบ 15 เออน้อยมาก
10 มิล เอาบางบางความหนาของเนื้อปกติก็ต้องวัดข้างในกับข้างในกับข้างบนซึ่ง
ใช่หมอว่าละเอียดมาก
น้อยมากหมอก็บอกโอ้ ยากเนาะแต่ให้ดีกว่านี้ก็เติมไขมันไฮบริดนะแต่ว่า
อืมนี่ขนาดหนูว่าขนาดไม่ได้เติมนะหนูว่ามันก็แบบโอเคแล้วอะ
นี่ยังไม่ได้เติมนะนี่ยังไม่ได้เติม แค่เรายืดเนื้อจัดตำแหน่งให้ดีแล้วเลือกซิลิโคนที่มันพอดีกับตัวเป๊ะอย่างเงี้ยมันก็จะ การวางซิลิโคนจริงๆเราวางเหนือกล้ามเนื้อนะเนี่ยเป็นแบบ subfascial แต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้ดูธรรมชาติได้ไม่เป็นบล็อกไม่ใช่ไหมไม่ได้เป็นบล็อกไม่ได้ดูแบบโป๊ะอะไรเลยบอกว่าธรรมชาติ ดูไม่เห็นขอบไม่ได้ดูแบบโอ้โหเป็นก้อนขึ้นมานี่ดูเหมือนจริงมากดูแบบเนียนมาก
จริงค่ะ
นะ feedback เป็นยังไงกับงานครับ
happy แล้วก็ impress กันหนูรู้สึกว่าใส่ชุดอะไรก็แบบง่ายขึ้นมากๆว่าก่อนหนูไม่มีแล้วหนูต้องแบบเอ้ยต้องใส่ฟองน้ำต้องใส่บราอะไรที่มันต้องแบบเสริมหน่อยแต่ว่าอันนี้คือแบบอืมไม่ต้องเลยคือแบบง่ายมาก
แต่โจทย์ก็
ตอบโจทย์นางแบบการ
ใช่ มาก
แต่ว่าเรานางแบบเขาไม่ใส่ใหญ่กันเนาะเขาไม่ได้แบบโอ้ต้องคับ
ตอบโจทย์หนูมาก ใช่ไม่ค่ะ
C คับ D อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ใช่
B ถึง C อย่างเงี้ย
กำลังดีค่ะ
สวยอืม ก็หายไวด้วยเพราะ2 สัปดาห์ก็ไลฟ์แต่งตัวอะไรได้แบบปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคงั้นวันนี้ก็คือมาตรวจแล้วก็โอ้นิ่มใช่ไหมตอนนี้ที่หมอมาตรวจรู้สึกว่าไม่ได้มีพังผืดทรงตำแหน่งที่ดีได้แผลที่สวยนะครับแผลเล็กแผลสวยไม่มีปัญหาซิลิโคนก็นิ่มตามที่เราต้องการแล้วก็ได้ไซส์ที่เรียกว่า
ตามที่เราต้องการเลย
ตรงใจเลยเนาะเพราะว่าเราวัดกันอย่างแบบ
ใช่
ละเอียดเป็นซีซีข้างต่อข้างสองข้างไม่เท่ากัน280
มา
300สองข้างนี้ต่างกัน คนทั่วไปกระดูกเราไม่เท่ากันไม่มีใครหน้าอกเท่ากันหรอกบอกไว้เลยว่าคน 90% หน้าอกไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันต้องใส่ไซส์ที่แบบวัดให้มันละเอียดให้มันพอดีข้างต่อข้างว่าข้างนี้เท่าไหร่ข้างนี้เท่าไหร่ซึ่งมันจะต้องมีความต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆ ซึ่งสุดท้ายก็จะได้ที่เท่ากันเนาะได้เนินที่เท่ากันได้ทรงที่เท่ากันแล้วก็ตำแหน่งที่ดีนะครับก็เป็นการส่องกล้องแล้วก็การยืดเนื้อให้มันเข้ากับเรามากที่สุดนะครับ
อืม อ่า ต้องถามคุณนนท์นิดนึงวันที่มาลองไซส์กับตอนนี้ที่แบบหน้าอกเข้าที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตอนมาลองไซส์หนูก็แบบแอบกังวลว่าเอ้ยหรือมันจะแบบเล็กเกินไปหรือเปล่าหนูค่อนข้างเครียดมากเพราะแบบหนูแบบแต่กว่าจะทำเนี่ยตัดสินใจมานานมากแต่พอทำมาเสร็จแล้วหนูรู้สึกแบบ คิดไม่ผิด <laughs> หนูแบบหนูค่อนข้าง
อืม
impress มากๆเพราะว่าแบบตอนแรกค่อนข้างกังวลว่าเอ้ยมันจะดูเป็นบล็อกไหมหรือว่ามันจะดูแบบ ยังไงหนูกลัวถ่ายรูปไม่สวยด้วยแหละเพราะแบบหนูทำงานอย่างนี้ด้วยไงแต่พอทำออกมาหนูแบบ
ใช่
<sighs> สวย
เออ
เอองี้ทำตั้งนานแล้วแต่เราต้องเลือกหมอให้ดีเพราะว่าทำหน้าอกไม่ใช่แค่ว่าเราเลือกซิลิโคน
แฮปปี้ ใช่
Perle Motiva แล้วมันต้องดีไม่ใช่นะครับเพราะว่าการวางตำแหน่งไม่ดียังมีหมอหลายคนซึ่งไม่ได้วัดให้ละเอียดพอคือซิลิโคนมันกว้างไปนิดนึงมันก็จะพับหรือแคบไปหน่อยนึงลองมันก็จะกว้างมันก็ไม่ได้ชิดเป็นหนึ่งนิ้วมือพอดีอย่างของเราอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น การเลือกซิลิโคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งอยากเลือกเท่าไหร่ก็เลือกได้มันจะต้องมีค่าที่แบบพอดีสำหรับเราซ้ายกับขวา
อืม มันก็แล้วแต่คนด้วย
ยัง มันต้องมาคุยกับหมอที่แบบมีประสบการณ์แล้วก็มีความละเอียดในการที่จะเลือกซิลิโคนในการที่จะวัดแล้วก็ในการที่จะ วิเคราะห์เนื้อปัญหาของเราว่าเนื้อเรามันไม่เท่ากันเท่าไหร่หรือว่าเนื้อมันมีนมจุกมันต้องยืดแค่ไหนหรือว่ามีอกไก่หรือมีความเอียงแค่ไหนเราต้องจับล็อกด้านไหนมากกว่าด้านไหนอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นรายละเอียดที่ มากกว่าที่แค่ เป็นหมอยัดซิลิโคนหมอหลายคนก็คือหมอยัดซิลิโคนเปิดแผลยัดซิลิโคนใส่เย็บปิด
อืม
คือจบเท่านั้นนมทรงสุดท้ายจะเป็นยังไงไม่รู้ซึ่ง ไม่ใช่ถ้าจะมาที่ดรีมคลินิกก็คงจะต้องทำแล้วทำทั้งทีก็ทำให้ดีไปเลยทำให้แบบเป๊ะไปเลยเนาะ
อืมทำให้มันดีไปเลย
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะนัดคุณนนท์อีกทีก็คือครบ2 เดือนนะคะ
อือฮึ
อ่าแล้ว2 เดือนนี่มาเช็คอะไรบ้างคะคุณหมอ
2 เดือนเดี๋ยวมาเช็คทรงกันอีกทีมาเช็คเรื่องความนิ่มแล้วก็อาจจะมีการปรับยาเรื่องยาลดพังผืดเนาะให้อีกครั้งหนึ่งยาลดพังผืดสำคัญครับไม่ใช่ว่าเราแค่ กินทำเสร็จแล้วก็ไปเลยไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อยาลดพังผืดเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้นมนิ่ม
อื
เป็น
ม
อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับซึ่งมันต้องปรับยาแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ได้เลย
เนาะ
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามเคสของคุณนนท์ในตอนครบ2เดือนอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าที่แล้วหน้าอกจะนิ่มขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกับรายการไลฟ์กับคุณหมอที่ดรีมคลินิกอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณหมอขอบคุณมากค่ะ
โอเค ลาไปก่อนสวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ